Ranger XLS ราคา 879,000 บาท สวัสดีค่ะ นัตตี้นะคะ Channel M&N Ford ค่ะ เช่นเคยค่ะ มาเจอนัตตี้ที่ M&N Ford ต้องได้รับชมชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ ทุกคันกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมนะคะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง ในรุ่นของ XLS มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้าเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และพิเศษของ Ford ค่ะ การรับประกัน warranty จะอยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล และเช็คระยะนะคะทุก 15,000 กิโลหรือ 1 ปีแบบใช้รถยาวๆจนลืมกันไปเลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะนัตตี้พามารับชมชุดแต่งของเจ้าคันนี้กันดีกว่า แต่ว่านะคะ เตรียมแคปหน้าจอรีวิวไว้เลย ถ้าถูกใจลูกค้าท่านใด แคปหน้าจอรีวิวแล้วส่งไลน์หานัตตี้ได้เลยค่ะว่า พี่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ rate ดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ ชุดแต่งได้อะไรบ้างนะคะ ทักไลน์หานัตตี้ได้เลย ทางด้านหน้าที่เห็นนะคะ บึกบึนแบบนี้ รุ่น XLS นะคะ ไม่ใช่ Raptor แต่จัดแปลงหน้า Raptor ให้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่กันชนหน้า และคิ้วล้อที่เป็นในแบบของ Raptor เลย กระจังหน้าตัวฟอนต์ฟอร์ดคันนี้ลูกค้าขอแบบว่ารถพี่สีดำและอยากได้สีแดงตัดให้มันดูโดดเด่นเลยค่ะ ได้มาในแบบนี้เลย ฟอนต์ฟอร์ดสีดำตัดขอบด้วยสีแดง มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ ตัวช่องนะคะที่มากับกระจังหน้าที่เห็นใหญ่ ๆ เลยตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วย และมีไฟ LED เพิ่มเติมให้อีก 3 จุดค่ะในส่วนของไฟกระจังหน้า ลูกค้าเลือกได้เลย อยากได้เป็นไฟสีขาวหรือสีส้มค่ะ ถัดมาทางด้านบนค่ะจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ก็จะมาในลักษณะที่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับมีตัวลายแรดนะคะ มาให้ด้วยจัดทำให้เป็น 3 สีเลยค่ะ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะคะ และทำให้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยกันกับสีแดงที่ตัวแรดค่ะ แล้วก็ ขีดทางด้านข้างทั้ง 2 ขีดที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยกันชนหน้าค่ะ เปลี่ยนให้เป็นกันชนหน้าแบบ Raptor ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะถามนัตตี้ว่ากันชนหน้าชุดแต่งนะคะ Raptor กับชุดแต่ง Y ต่างกันยังไง ชุดแต่ง Y เขาจะเป็นประกบติดเข้าไปกับตัวกันชนเดิมของตัวรถ แต่อันเนี้ยจะเป็นแปลงหน้า Raptor คำว่าแปลงหน้าแน่นอนค่ะ เราต้องถอดตัวกันชนเดิมออก และใส่กันชนที่เราแปลงหน้า Raptor มาให้ ตัวงานมาเป็นสีดำด้านเลย ทางด้านบนทำเป็นสีเดียวกับตัวรถที่เป็นสีดำเงา ด้านล่างนะคะ สีดำด้านดุดันแบบนี้เลย รุ่น XLS จะมีห่วงลากจูงทางด้านหน้าให้ 1 ห่วงค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เว้าไว้ให้ลูกค้าใช้งานลากจูงได้เลยนะคะ ไฟหน้าของรุ่น XLS จะเป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัว C ตัวใหญ่ เป็น Daytime Running Light ค่ะ เป็นไฟ Daylight สีขาวเป็น LED นะคะ ใส่ข้อไฟหน้าสีดำด้านเพิ่มเติมให้อีกด้วยค่ะสำหรับไฟหน้า มาดูคิ้วล้อกันค่ะทางด้านข้าง คิ้วล้อในแบบของ Raptor เลยค่ะ การติดตั้งงาน ติดตั้งด้วย primer ค่ะ 3M และเก็บขอบนะคะด้วย ยางค่ะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลย กันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงาน และลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะว่าคิ้วล้อจะหลุดง่าย การยึดติดงานค่ะนี่เลย ยึดติดกับตัวน็อตเดิมนะคะที่เอาคิ้วล้อเดิมออกแล้วก็จะใส่ติดเข้าไปเลยไม่หลุดแน่นอนค่ะ ตัวงานติดยึดติดได้ดีด้วย ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายค่ะ จัดทรงยกสูงให้ 2 นิ้วค่ะ เท่ๆลุยๆแบบนี้เลย เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและนี่ค่ะ ที่เป็นสีแดงปีกนกของโยงโดดเด่นเลยค่ะ เปลี่ยน แม็กยางให้เป็นล้อขอบ 20 ค่ะ ก็ยังคงคอนเซปต์ล้อสีดำตัดขอบตัดคลิปนะคะ สีแดงตกแต่งแบบนี้สวยๆเลยรัดเข้ากันกับยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง MT MT ก็คือยาง mud terrain ค่ะ ดอกยางจะมาใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 33 คูณ 12.5 R 20 วิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ พร้อมลุยด้วย วิ่งทางเรียบก็ได้ด้วย แต่ว่าวิ่งทางเรียบอะค่ะ เสียงดอกยางอะค่ะ เสียงยางเขาค่อนข้างที่จะดังนิดนึงนะคะ จะแตกต่างในส่วนของตัวยาง 27555 R 20 แก้มทางด้านข้างค่ะ จะมีช่องมาให้นะคะ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่อง ให้ออกทางด้านข้างค่ะ ของตัวรถมีให้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลย รุ่น XLS ตัวรถเป็นสีไหน กระจกมองข้างก็จะเป็นสีนั้นค่ะ มีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดเลย มาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าค่ะ เรามาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างค่ะ ฟิล์มนัตตี้จะติดให้เป็นฟิล์มกาเซียเซรามิกนะคะ เปอร์เซ็นต์ฟิล์มลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ อยากได้สว่างใสเคลียร์หรือว่าเอาแบบมืดเป็นส่วนตัวขนาดไหนนะคะ แจ้งนัตตี้ได้เลย และโดดเด่นค่ะด้วยลายสติกเกอร์แบบนี้เลย เป็นตัวม้านะคะ ลายสีแดงนะคะ โดดเด่นแบบนี้ลูกค้าเลือกลายได้ค่ะนัตตี้มีลายให้เลือกมากกว่า 100 ลายเลย เลือกลายที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ หรืออยากได้ลายแบบนี้ แต่เปลี่ยนจากตัวม้าตัวกระทิงเนี่ย เป็นตัวอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลยบอกนัตตี้นัตตี้จัดให้ลูกค้าได้หมด คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยด้วยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันครอบเบ้ารองมือเปิดช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนก็ใส่ให้ด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านบนเลยเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ใช้งานใช้ประโยชน์กับเขาได้เลย ถ้าลูกค้าขนของอะค่ะ ทางด้านบนผูกรัดของนะคะ กับตัว roll bar เหล็กได้เลยค่ะ บันไดทางด้านข้างค่ะ มีให้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นรุ่น XLS นะคะ ราคา 879,000 บาทนะคะ บันไดทางด้านข้างก็มีมาให้ด้วย แต่นัตตี้แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าถ้าในปีคือข่าวเริ่มมาแล้วนะคะ ถ้าในเดือนมกราปี 67 ราคารถอาจจะปรับขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้าที่สนใจที่จะออกรถ Ford อยู่แล้ว อย่ารอช้าค่ะ รีบโทรหานัตตี้เลย ไฟท้ายค่ะ เปลี่ยนให้ด้วยค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะคะที่เหมือนนะคะคล้ายๆกับ Wildtrak เลยเปลี่ยนให้ด้วยสวยๆเลยค่ะครอบไฟท้ายก็ใส่ให้ด้วยค่ะ สีดำด้าน มาถึงฝาปิดกระบะท้ายค่ะ เราจะไปแบบว่าให้ลูกค้าไปแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้เนาะนัตตี้ก็ใส่เป็นข้อฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้ให้ด้วยค่ะ ที่ต้องเว้าโลโก้เพราะตัวโลโก้ค่ะ ถ้าลูกค้าเห็นตรงนี้นะ จะมีกล้องค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลัง ซึ่งเวลาที่ลูกค้าค่ะเข้าเกียร์ถอยหลังกล้องตัวนี้จะขึ้นที่หน้าจอของตัวรถนั่นเองค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดนะคะ ก็เหมือนกระจังทางด้านหน้าเลย สีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะอะคริลิกคำว่า Ranger ก็เป็นสีแดงโดดเด่นมาให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของ คันนี้ ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบไหน ปรับเปลี่ยนในส่วนไหนนะคะ บอกนัตตี้ได้เลยนัตตี้จัดให้ได้ค่ะ แบบนี้นะ หรือแบบอื่นก็มีให้เลือกค่ะ ชุดแต่งลูกค้าไล่ดูของนัตตี้ได้เลยนะคะ หลายร้อยคันมากเลือกได้เลยค่ะ เลือกในแบบที่ชอบเลยนะคะนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิว Channel M&N FORD ให้กับ นัตตี้ด้วยและซื้อรถกับนัตตี้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน เรื่องของไฟแนนซ์ก็ยินดีช่วยอย่างเต็มที่นะคะ และเรื่องของชุดแต่งค่ะนัตตี้คัดในแบบที่มีคุณภาพที่สุดให้กับลูกค้านะคะ ของถูกแล้วคุณภาพจะสวยหรือคุณภาพจะดีที่สุดอะค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะไว้ คุยกันอีกทีหนึ่งว่า ลูกค้าอยากได้แบบไหนอยากจัดออปชั่นเต็มขนาดไหนนะคะ ฝากอีก 2 ช่องทางของนัตตี้เลย จะเป็น Page Facebook ค่ะ M&N FORD by Natty และ TikTok M&N FORD ค่ะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะ